พี่ขิงเจอเหล็กจีนเข้าไปฮะ
เจอเหล็กจีนแล้วเป็นไง
พี่ขิงเจอเหล็กจีนเข้าไปถึงกับอึ้งเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
พี่ขิงออกอาการนี้เราก็ต้องเล่นกับอาการนี้มาดูกันคุณผู้ชมนอกจากพี่ขิงอึ้งแล้วแมวอึ้งไหม
อึ้งยงเลย
ไม่กับมึงอะ
อึ้งยง อึ้งยงอึ้งยง
อึ้งยง
อึ้งยง
แมวอึ้งยง
อึ้งยงก็มา
แมวแกชื่ออึ้งยงไหม
เออ
ไม่ใช่
แมวพี่บิวชื่ออะไรครับ
สาคูครับสาคู
สาคู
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 เออสีเทาเหรอสีเทาเหรอ
สาคู
สีเทาสีเทาครับ
ออกสีเทาใช่ไหม
สีเทาเป็นพันธุ์อะไรครับ
สกอตติชครับ
สกอตติส่
นี
แน
โอ้โห่
สกอตติชเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ไม่แข็งแรง
ทำไม
ถ้าพันธุ์ที่แข็งแรงชื่อสก็อตจัม ไม่ dead air
กูก็นึกว่าเป็นแมวตัวเล็ก
มันทำไมอ่ะ
เพราะเป็นสกอตติช
เฮ้ย อ๋อถ้าตัวใหญ่ชื่อสกอตเบิ้ม
เออ อันนี้สกอตติช
สกอตติชตัวนิดเดียว
เออครับผม
นี่ไม่อยากเล่นเลยแต่มันอยู่ในหัวคนไทย
แต่ถ้าสะอาดเรียกอะไร
เออฮะ
สาดเรียกสกอตไบเฮ้ย
ฮะ
เล่นไปก่อน
โอ้โหได้ว่ะ
เล่นไปก่อนคนส่งก็ไว้ใจมาก
สกอตไบร์ทสกอตไบร์ทเออ
มันต้องได้นะ
มันต้องได้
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 สิมันต้องได้
เออปา
นะ
มัน
มันไวพอ